บรรยากาศหลังฝนตก ปกติถ้าออกมาดูตอนนี้ในป่านะ พูดถึงในป่า เยอะแยะเลย วันนี้เรามาดูกัน บรรยากาศหลังจากฝนตก อันนี้คือยังไม่หยุด ยังไม่หมดนะ ฝนยังไม่หมด ฝนตกเป็นช่วงๆ หยุดเป็นพักๆ เรามาดูกัน สัตว์โลกผู้น่ารัก ออกมาไหม ออกมาไหม มาดูกัน ออกมาไหม ออกมาไหม มาดูกัน ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามเลยใช่ไหม เยอะมาก บางคนก็ถาม เขาเป็นศัตรูพืช กินพืชผักสวนครัว ทำไมไม่ฆ่าไม่ทำลาย เพราะเขาไม่ได้ไปหาเราไง เรามาหาเขา เรามาหาเขาในป่า มันเป็นถิ่นของเขา เขาไม่ได้ไปรบกวนเรา แต่ถ้าอยู่ตามสวนครัวหลังบ้านน่ะ ไม่เหลือค่ะ ตัดทิ้งหมดเลย แต่นี่เรามาหาเขาเองไง เรามาบุกเขา เขาไม่ได้ไปหาเรานะ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำลายเขา เขาก็อยู่ของเขา แต่ปีนี้เยอะ เยอะกว่าปีที่แล้ว เยอะมากๆเลย ตามหมู่บ้าน ตามหมู่บ้านไม่เคยมีก็มี นี่คือบรรยากาศหลังฝนหยุดตก ไม่มีแดด น่าจะชอบประมาณนี้ น่าจะชอบแบบ ไม่อยากออกมาเจอแดด กลัวผิวเสีย <laughs> กลัวดำ กลัวผิวเสีย ประมาณนี้เลย